สวัสดีค่ะ หายไปนานมาก โอ้ยไปตั้ง10 เดือนอะทุกคนยังจำได้อยู่ไหมเนี่ย คือแบบ เราหายไปนานมากจริงๆ ขอโทษด้วยนะคะ แบบว่าก็มีคนที่ทักเข้ามานะว่าลงคลิปด้วยนะคะ แต่แบบว่าคือ โอ๊ยคือเราจะอ้างได้ไหมว่าแบบติดงานนู่นนี่นั่น มันก็มีทั้งการป่วยติดงานหรืออะไรบ้างอะแต่คือที่แน่ๆ นี่เพราะนอนซมอยู่บ้านมากเลยอะแล้วก็ อันนี้เรามาดูนะว่ามันอัปเดตอะไรบ้างอะเราจะคิดว่าเราอะจะผสมเกมอื่นเข้าไปด้วยนะในช่องเราอะเพื่อให้มันหลากหลาย เพราะว่าคือคลิปแต่ละอันที่เราจะลงอะ ถ้าจะเป็นเกมยันเดเระอย่างเดียวอะมันรู้สึกว่า มันจะอันเดียวไปแล้วแบบว่า แบบ มันไม่ได้มีเยอะมากไง อันนี้มี2ตัวละครให้เราเล่นนะ เราเล่น ยันจังแล้วกัน โอเค มันอัปเดตอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่รู้เลย น้องน่ารัก โอเค มาแล้ว โอ้ยทุกคนติดบั๊กกันหมดเลย ไหน อุ้ยแก๊งนางฟ้า แก๊งที่เราคิดถึงมากที่สุด อ่ะคุย อ๋อยเอาแล้วติด เธอยังติดเหรอ อ๋อ อ๋อไม่คุย ไม่คุย แล้วนี่อะไรติดบั๊กเหรอ อ๋อแล้วอย่ามาตามฉัน อ๋อ อันนี้อะไร แต่งองค์ทรงเครื่อง อุ๊ย อุ๊ย ผมน่ารัก มีเอาทรงอะไรดี มีหลายทรง ทำไมมีเยอะจัง เฮ้ย ทำไมมันมีเยอะจังเลย มีเยอะมาก เดี๋ยวก่อน กี่ทรงเนี่ย เอ้ย ทรงเมื่อกี้มีที่คาดผมน่ารักอะ เดี๋ยวนะ โห มีหลายทรงเวอร์ ทรงแก้วมาก โอ้ย โอ้ย มันชื่ออะไรนะลืมแล้ว โอ้ย คือไม่ได้ยุ่งเกมนี้นานมากเลยคน คือเราจำไม่ได้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวมันชื่ออะไร ไหนมีอะไรอีก เยอะมาก ทรงนี้น่ารักดีนะเนี่ย แต่ชอบทรงง่ายๆ โอ้ย เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนแล้ว เฮ้ย มันเยอะไปแล้ว เยอะมาก อะไรเนี่ย โอ้โห เอ้ย กลับเป็นทรงยันจังแล้ว ไม่อะ ไม่เอาทรงยันจัง เอาทรงอื่น โอเค เอาทรงนี้กว่าจะเลื่อนมาถึง อันนี้อะไร อ๋อ แต่งหน้า อย่าบอกนะ อันนี้ก็มีเยอะ เอานี้แล้วกัน ง่ายๆ ปากแดงๆ อุ้ยท่าน่ารัก ท่าเด็กดีชอบท่าเด็กดี งั้นเอา ท่านี้แล้วกัน ตัวแม่มาก อันนี้อะไร โอ้ แต่ละอันมีเยอะมาก เมื่อกี้อะไร อ๋อ นี่กระเป๋า หลายสีซะด้วย สีนี้ดีไหม ไม่เอา อ๋อ เอานี้ดีกว่า น่ารัก อันนี้อะไร ไม่กดดีกว่า นี่ทุกคนเราแต่งตัวแล้ว มีใครแต่งเหมือนกันไหมเนี่ย ภาพมันดูแหลกๆนิดนึงวะ อันนี้อะไรอ๋อ หัวเราะ เดินปกตินี่น่าจะไม่ค่อยแหลกนะ ไม่แหลกเหมือนกัน ทุกคนติดกันหมดเลย ไหนรุ่นพี่ นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ เอ๊ะ ใครนะรุ่นพี่ อ๋อ นี่ไงรุ่นพี่ แล้วอันนี้มันอัปเดตมา มันมีอะไรบ้างอะ ไม่รู้เลยนะว่าอัปเดตมีอะไรบ้างอะ อันนี้ ไม่มีอะไร ไหนต้องสำรวจแล้ว มีอะไรบ้างนะ นี่ห้องพักครูยังเหมือนเดิม ทำไม เดี๋ยวนะ มีครูคนนี้เพิ่มมาใช่ปะ ครูแอคเนี่ย ไม่มีอะไรค่ะ คือยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง มันเปิดประตูยังไงนะ อ๋อ อยากให้ภาพมัน เอาจริงๆนะ ตอนที่ไม่ค่อยอัดอะ คือภาพมันน่าจะเนี่ย ไม่ได้แหลกมากขนาดนี้ โอ้ย บัง อุ๊ย นี่ชมรมฉันเอง เพิ่งเข้าวันนี้แหละ อาหารน่ารักมาก น่ารัก น่ารัก คนนี้น่ารัก ว่าแต่เอาตรงไหนแล้วเนี่ย อันนี้คือมันไม่มีจอยชมรมใช่ไหม อันนี้มันคือยันคนละอันกับอันนั้นปะ อันที่เราเคยอัดคลิปก่อนหน้าเนี้ย มีหลายชมรมเลย อ๋อ อันนี้หยิบได้โห อันนี้แหละที่ต้องการ แบบ แล้วเก็บของไงอ่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ทิ้ง เก็บของไงอ่ะ เก็บของไงวะ มันมีปะ มันมีกดเก็บของไหมอ่ะ ถือออกไปอย่างนี้จะโดนใครปะ โอ้ยมันเจอจริงด้วย เก็บไงอ่ะ ไม่น่าใช่ปะ อันนี้ขำ เฮ้ย แต่ขำสวยมากเลยดูดิ ขำอีกได้ไหม เอาขำได้แค่นี้เหรอ เอามาขำเลยสิ โอ้ย น่ารัก น่ารัก เอามีดทิ่มตา ไปไปไป หยุดขำ เห็นปะ เอ้ย ลองฆ่าใครก่อนปะ ลองฆ่าใครดี แบบ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อุ้ย แป๊บนึงนะ เธอเป็นใคร เธอเป็นใครเนี่ย สวยจังเลย ฮิเมะคัทด้วย เธอดูถุงเท้าสิ ที่นี่ ว่าแต่ปุ่มไหนค่ะ อ๋อ อันนี้ทิ้งมีดลืม คือคนนี้ฆ่าไม่ได้เหรอ งง ไปออก ปิดประตู อ๋อ นี่ไงกดฆ่าได้ นี่เนี่ย ตัวทดลองตัวแรก โอ้ยดีมากที่อุ้มศพแบบเนี้ย รู้สึกดี อุ้ย แล้วมันเอาไว้ไหนอะ จำอะไรไม่ได้แล้วเกมนี้ เอาไว้ไหน ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย เข้าได้ปะห้องน้ำชาย เฮ้อ เข้าไม่ได้ เสียใจ ไม่ <laughs> อ้าย นี่นะ วันแรก ไม่นะคนสวย โอ้ย เสียจะแหบตายแล้วน่ะ โอเคมาแล้ว เอาต้องแต่งใหม่เหรอ เดี๋ยวนะ เสียใจ เสียใจนะ ต้องแต่งใหม่ บ้าเอ้ย ส่งเลยวะ เอ้ย แต่งใหม่ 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 เอื้อ ชนทำเพื่อ หยุด อย่าชน อย่าชน แต่งอยู่ ยังอย่าชน หาเรื่องแล้ว เดี๋ยวจะได้ไอ้นี่ เดี๋ยวหมายหัวไว้เลย หมายหัว หมายหัว โอ้ย นี่ด้วย แป๊บนึง ทรงอะไรนะลืม เอ้ย มันเลยแล้วอ่ะ มันเลย โธ่ เลยอ่ะ เอาทรงอื่นก็ได้ ทรงนี้ไม่เห็นน่ารักเลย เมื่อกี้อะไรแดมนี่เหรอ เดี๋ยวมันจะแหลก ผมสั้นง่ายสุดแล้วพี่ยืนอะไรทำตรงเนี้ย ไม่มีอะไรค่ะหมอหรือว่าจริงๆแล้วเขามารอคุยกับเรา โอ้ไม่น่าใช่ หรือเขาไม่มีใครผลักนะผลัก เนี่ยเขาน่าจะแบบรอเราแอบเข้าไปเพื่อผลักแล้วเนี่ยแหละ เอ้ย มันอยู่ที่ทรงนี้มันอยู่ที่ทรงนี้จริงๆนะ เชื่อไหม ต้องเชื่อแล้วแหละ นี่ท่าเดิม เอา สุ่มสุ่มสุ่ม กดอยู่ไหนก็เอานั้นอะ ไม่อะไม่เอาดีกว่า อันนี้ ไม่เอาไม่สวย อันนี้ก็ได้ ว่าไง เธอทำท่าอะไรของเธออะ เมื่อกี้กดไม่ติดปะหรือกดติดเหรอ ไปไหน ไปไหนนะไรบาลูใช่ปะ ใช่ปะ ไปไหนเอ้ยเธอตามมาด้วยนะแต่เธอตามไปไหน เธอไปไหน เธอมานี่สิมานี่ มานี่ เอาใหม่นะ ตามมาใหม่ได้ไหม เอ้ยในที่สุดก็ติดเหมือนเดิม รอไปหลังโรงเรียนเลย เกมนี้หดหู่มากเลยอะ ช่างปล่อยไว้งั้นแหละ เอ้ย ตามมาจริงด้วย เอาไงเอางั้นอะ เอ้ย เธอตัวปลอมนะ ตัวจริงเขาต้องสวยแบบนี้ดูเห็นไหม ทำไมนมแหลมยัง ไหน เธอคิดว่าเธอสู้ฉันได้หรอ ฉันสวยกว่านะเอ้ยอะไรมาติ่งสิงร่างเลยเนี่ย บายกัน ไม่ฉันเรียกเธอฉันเรียกเธอ มานี่มาใหม่มาใหม่ ไปไปไป ว้ายเขินอีก ดูหน้าเขินเขินน่ารักจังเลย ไม่ที่มันน่ารักอะมันเป็นเพราะโคโคนะ แล้วทำไมนี่จำชื่อได้ อันนี้ อันนี้อะไรอะ พี่แบบว่าตรวจหัวใจเหรอ ไปไหนแล้วอะ ยีนั่นน่ะยีอะไรบรรลุอะไปไหน <laughs> ว่าแล้วไปไหนมานี่ มานี่ มานี่ ไม่ตามมาก็ได้ ไลบารุ ไปไหน เศร้า ช่างมันเถอะ ไว้สำรวจเพิ่มเติม มีอะไรบ้าง อันนี้ห้องอะไร อ๋อ เมื่อกี้ดูแล้วมันเหมือนจะมีเยอะนี่ อันนี้พวกไฟนาร์เหรอ ก็ทำดีนะ แล้วก็แบบว่า ก็ทำดีอยู่อาจจะแหลกมาก ไหนมีอะไร แล้วนี่ก็ทุกคนเดินติดกันหมดเลย นี่แหละ แย่มาก อย่าผลักฉันนะ ในนี้มีแค่พวอันเดียวกับ อ๋อมีเลื่อย คือแบบถ้าเป็นอะไรนะ เป็นยันที่เราเคยเล่นตอนนั้นอะเลื่อยปุ๊บคือบั๊กเลย ค้างมาก จะบอกว่าคือนอกจากไม่ได้ติดตามยันนานมากเลยนะ ตามใหม่ดิ โอ้ยเธอ หดหูตรงนี้มากอะ คือไม่ได้ติดตามยันนานมากแล้วก็แบบ ด้วยความที่ ไม่รู้สิทำไมมันขึ้นไปไม่ได้ อ๋อนี่ขึ้นมาได้ละ แหลกแหลก แหลกแอบมองกระโปรงนี่ ใส่สีอะไร ทำไมมันแหลกขนาดนี้อ่ะหดหูมากเลยคลิปนี้จะจบไหมเนี่ย จบที่แหลก ไปที่อื่นดีกว่า แหลก แหลกมากเลย อ่ะเราเปลี่ยนเป็นเดินดิ เดินจะแหลกอยู่ปะ เดินแบบ เอ้ย ไม่ค่อยแหลก ไม่ค่อยแหลก สวยไหม สวย แล้วเธอมาได้ไงอะ แหม ยังคิดถึงเราอยู่เหรอ ขอบคุณนะ เออ รุ่นพี่มองอะไร นี่พี่ เธอเป็นใครเนี่ย มันชื่ออะไรจำไม่ได้ จริงๆก็จำตัวไหนไม่ได้เลยนะ นอกจากแบบอะไรนะ ไลบารุ โอซานะ แล้วก็โคโคนะ จำตัวไหนไม่ได้แล้ว โอ้ย มันมีอยู่หลายคนเลยอะ แบบฉกแล้ววิ่งได้ปะ ฉกแล้ววิ่งเลยอะ แป๊บนึงนะ อ่ะ เปิด โอ้โห ทีนี้ก็ตามจังเลย ติดขนาดนี้จะฉกได้เหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่มีใครเห็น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  ไม่มีใครเห็นอ้วย ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น นี่แหละ เฮ้ย เธอล้มไม่นอนได้ไงอ่ะ จำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย เมื่อกี้จำได้ว่าเดินตามเรามาอยู่ แล้วเอาไงต่อ ไอ้ตรงนั้นปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะไอ้ตรงที่อยู่นักเลงอ่ะแล้วนี่พี่อุ้มอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะพี่อุ้มอะไร เดี๋ยวฮะ แบบเราอุ้มศพล่องหนได้นะทุกคน คือแบบมัน Amazing มากๆ เอ้ยเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ไม่ พี่ลอยมาจากไหนโดนโอ้ยสวย ไม่นะ อย่าทำอย่างนี้ รู้ไหมว่าถ้าจะกดเริ่มใหม่คือมันนานมาก เอ้ยเริ่มใหม่ทรงเริ่มไม่เป็นไรให้โอกาสอีกครั้ง เปลี่ยนทรง ไหนทรงไหนมันน่ารักวะ ชิ ทรงนี้ดูเหมือนเด็กดีอ้อย อย่าผลักสิเอ้ยแต่ทรงเนี้ย นี่ก็ผลักจังเลย เดี๋ยวก่อนทรงนี้เหมือนจำได้ว่าในภาคแม่เอาจริงๆชอบตัวนี้นะชอบตัวที่มันทรงเนี้ยที่มันเป็นอะไรนะ เป็นดาราปะ ถามใครก็ไม่รู้แหละ ว้ายอย่าผลัก ขอโทษ เอาเป็นแบบพวกมัดสองข้างก็ได้นะน่ารักดี เฮ้ยเมื่อกี้ก็สาวแก้วนะ จากเรื่องอะไรไม่รู้อะ ทรงนี้มันสั้นไปหน่อยอะ ไปละเมื่อกี้ ลืมกด ช่างมันทรงนี้แหละ น่ารัก ไหนมีหน้าอะไรบ้างอะ หน้าจืดชืดเวอร์ พี่ขุดหน้ามาหมดเลยปะ อันนี้หน้าน่ารักหวานหวาน ทำไมนะน่ารักขนาดนี้ เอ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักอันนี้น่ารัก น่ารักจริงๆทุกคนน่ารักมาก คุยอะไรกันอยู่หรอ เปลี่ยนเสียงเลย อะไร ไม่เอาพี่กอดใคร โอดูโอซานะทำหน้าดิดูทำหน้า เฮ้ยเอาใหม่ขอใหม่นะ รอบนี้ขอปกติได้ไหมอะไรบารุจัง รอบนี้ขอ ให้มารู้เห็นด้วย นี่ ต้องเดินตามมาอย่างเงี้ย เอ้ยจริงๆ ทำไมไม่ขอโอซานะไปเลยอะ โอซานะตามมาได้ไหม เธอทำเป็นหญิงเหรอ โอซานะ ไม่เข้าใจจริงๆ โอ้ยอย่าเพิ่งเขิน เขินเนาะ เดี๋ยวค่อยไปนี่ก็ได้นะ ไปดูไอ้นั่นอะ ชั้น2 อยากสำรวจข้างล่างก่อน มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรอะ เอามาทำไมอะ แล้วเอามาทำอะไรอะ ฟาดคนเหรอ ไม่เคยเห็นนะ มันสงสัยกัน เอาฟาดได้ด้วย นี่แน่ ฟาดตรงนี้เลย อ๋อ ไม่ใช่เอาฟาด จะเอาฟาดอย่างเดียวเลย ไม่ วิ่งไปทำไม ที่งง <laughs> นี่สูตรแบบ อะไรนะ แบบโคตรไอ้นี่เลยอะ โคตรมั่ว ไปไหนแล้วอะ อย่าบอกนะ ไปห้องพักครู แย่มาก ไหน ไปจริงหรอ อย่านะ อย่าฟ้องนะ <gasps> ตกใจหมดเลย เดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง นี่มันอะไรอะ พี่ แกนี่ น่ากลัว นี่ร้องแล้ว อะไรอะ เอ๊ะ โอ้ไม่นะ นี่มัน Skibidi Toilet Toilet คุง Toilet โอ้ย นั่งได้ไหม Toilet Toilet สวัสดีค่ะ นี่มัน ปรมาจารย์ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี ดูหน้าดิ หน้าแบบ ไม่สนละค่ะ ไปแล้ว อันนี้ชื่ออะไรนะ โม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  น่ากลัวไม่เอา ไม่ยุ่ง นี่อะไรอ่ะ คือฝันแบบ ฝันว่าอยากแบบหมุนกลางอากาศหรือตีลังกาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จักอ่ะ ส่วนอันนี้ก็ยืนทำอะไร อึ้งอึ้ง อึ้งอึ้ง หนุ่มมึนมน ไม่คู่ควรกับเราหรอก สวัสดีค่ะ ยายแกนนี่ ไม่คิดว่าจะมาเจอในเกมนี้ ว่าแต่ มันคือห้องอะไรเนี่ย งง ห้องรวมสิ่งแปลกเหรอ เอ้ย นึกไม่ออกให้หยิบมีดตรงนี้ อันนี้คุยอะไรอ่ะ มันคุยคนเดียวใช่ไหม นี่แหละ ไม่มีใครรู้ <laughs> เดี๋ยวกะจะบอกว่าไม่มีใครรู้ แกดูเลือด แกดูหัวฉันก่อน ทิ้งมันไว้ตรงนี้คงไม่มีคนเห็นหรอก ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ทิ้งมีดไว้ตรงนี้ด้วย ทิ้งหลักฐาน ไม่มีใครเห็น อ้วชนกำแพง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น เออ เอา อันนี้ถอดแล้วเหรอ อ๋อ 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 ไม่จะเป็นเหรอ เอ๊ะ เสียไป2ชุดแล้วป่ะ ขอโทษ ไม่รู้ ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำหรอ เสียใจนะ มี2อ่านด้วย เราดูเหมือนดาราเลยอะ ดูดิ ดารา อยู่ในห้องขาวๆ เดี๋ยวๆ ยืนโพสท่าสิ โพสท่าไง อ๋อ เฮ้ย หัวเราะไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้ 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 ว้าย ไม่มีใครรู้คือเห็นกันเต็ม เอาละไป เดี๋ยวก่อน เห็นมั้ยน่ะ ยีนั่นน่ะ ผมสั้นน่ะ ไม่เห็น ตาถั่วมาก ค่อยๆจัดไปทีละคนแล้วแหละ มานี่ มานี่ โอเค แล้ว เอาติด เฮ้ย ไปไหน ไปไหนอะ เดี๋ยวก่อน ไปไหน อย่าทิ้ง เอ้ย แล้วเกียร์อะไร อ๋อ หลอนนะ นี่ยืนทำอะไรอะ ว้าย นั่นคือดักเราหรือเปล่า อ๋อ ตกใจนะ อ๋อ ไม่มี คือเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมัน พอมันอัปเดตมาเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะ ว่าแบบว่าเล่นไปเรื่อย เล่นมั่วๆ แต่ถ้ามันแบบว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะคะ เพราะว่าแบบว่าเราจะได้ทำคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันนี้ไง แบบ จะได้ทำคลิปออกมา แล้วก็มันดูน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมปะ น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแหละ ก็เลยจะได้ทำคลิปออกมา ถุงเท้าแหวกแนวมาก ถุงน่องดิ ก็มีเท่านี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าแบบฟังแล้วเสียงติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เลยเหรอไม่มีชื่อเลยเลยแค่นี้